คร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ ใครที่ได้ชมอยู่ในขณะนี้เรามีที่ดินแบ่งขายที่จังหวัดนครนายกมาบอกกัน
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
เผื่อใครสนใจอยากจะมีที่ดินไว้สำหรับปลูกพักอาศัยแล้วก็เชิงเกษตรด้วย
ใช่แนวสวนเกษตรได้เลยครับผม
นะครับที่นี่อย่างที่น้องกันบอกมาแล้วว่าที่ผืนนี้รวมทั้งหมด 100 ใหญ่มากแต่ไม่ต้องซื้อทั้งหมดนะครับไม่เป็นไรครับผมซอยแบ่งเป็นย่อยเล็กๆในพื้นที่ต่างๆแบบไหนบ้างครับผม
27 ไร่ครับผม ฝั่งที่เรายืนอยู่นี้นะครับผม200 ตารางวาครับ
200 ตารางวาหน้ากว้าง
20 เมตรครับผม
ลึก
40 เมตรครับผม
สามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับในที่200 ตารางวาไม่ว่าจะเป็นปลูกอาคารอยู่อาศัย
ได้ครับได้
นะครับหรือว่า จะทำเกษตรส่วนหนึ่งอุ้ย200 วานี่ผมทำได้เยอะมากเลยอะ
เยอะครับเยอะครับ
ปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาขุดโอ้เยอะมีความสุข
เยอะครับ และข้อดีอีกอย่างครับผม
ครับ
ท้ายแปลงนะครับผมเราจะมีร่องน้ำเพื่อการเกษตรนะครับน้ำไม่แล้งนะครับมีน้ำใช้ตลอดปีครับผม
เนื่องจากว่ามีเขื่อนขุนด่านปราการชนแล้วก็ยังมีคลองชลประทานไหลตัดผ่านอยู่หน้าพื้นที่ตรงนี้เองนะครับผม
ถูกต้องครับผม
และที่ตรงนี้นะครับสาธารณูปโภคเข้าถึงแล้ว ไฟเข้าแล้วน้ำเข้าแล้วติดหน้าที่เลยครับผมไม่ต้องห่วงนะครับแล้วที่ก็ซอยย่อยออกไปอย่างที่น้องกันว่ามีพื้นที่ตั้งแต่200
ใช่ครับ
ตารางวาและ150 ตารางวาทางฝั่งนู้นในราคาที่จับต้องได้สำหรับใครที่อยากจะมีที่ทำเกษตรในบั้นปลายชีวิตแล้วก็พักอาศัยอยู่ด้วยแล้วก็ราคาดีมากๆเลยครับน้องกันครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นเพียง 2,500 บาทต่อตารางวาครับผม
ไม่ได้เสียงแว่วมาจากไหนไม่ได้มีสิ่งลี้ลับอะไรครับมาเปิดเผยกันง่ายๆเลยครับ
ใช่ครับ
2,500 บาทเริ่มต้นไปจนถึง
5,000 บาทต่อตารางวาครับ
แล้วแต่พื้นที่ในบริเวณนี้จะตั้งอยู่ตรงไหนขนาดก็แบ่งเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ150 ตารางวาและ200 ตารางวานะครับมีน้ำใช้ทั้งปีแล้วก็อากาศดีๆอย่างนี้
200 ตารางวา
ตื่นเช้ามามองเห็นเขาใหญ่ทางด้านนู้นนะฮะ
ใช่ครับ
สวยงามมาก
สุดสายตาเลยครับผม
ใช่ นี่ขนาดสุดสายตาเขายังใหญ่ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ใหญ่ครับผม
เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้เห็นเขาแค่นี้ก็ happy นะนั่งบนระเบียงชั้น 2 ของบ้านนะโอ้มาปลูกบ้านน็อกดาวน์ก่อนก็ได้นะครับผม
ใช่ครับ เช้าเช้า ถูกต้องครับผม
นะใช่ไหมฮะเสียงไก่เสียงอะไรร้องกันไปเลี้ยงเป็ดก็ได้นะ
ใช่ ได้ครับผม
ได้หมดอยากจะทำอะไรในพื้นที่ของท่านได้หมดเลยนะครับสนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการหรือว่าจองได้เมื่อไหร่ครับผม
เราจะเปิดให้ชมโครงการนะครับผมวันที่ 8 9 10 กรกฎาคมนี้ครับ
โอ้ใกล้แล้วสิ
ใช่ครับ
มะรืนนี่เองวันที่ 8
ถูกต้องครับ และเราจะเปิดให้จองวันเดียวกันครับผมวันที่
ฮะ
11 กรกฎาคมครับผม 11 และ 12 ครับจริงๆแต่ มองว่าวันที่ 11 ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนผมต้องไปหาตังก่อนเกิดอยากจะได้สัก200 ตารางวา200 ตารางวา 2,500 2,500 มันอยู่ 500,000 บาท
500,000 ครับผม
โหสดไม่พอฮะ
โอ้ไม่เป็นไรครับผม
ฮะ
เราเปิดให้ผ่อนได้ครับผม
พระเจ้า
ถูกต้อง
เอาใจขนาดนี้อยากให้คุณมีที่ดิน
ใช่ครับผม ใช
ได้อ่ยู่ได้ใช้ในแผ่นดินนี้นะครับผมผ่อนกับเจ้าของโครงการก็ได้นะครับมาคุยกันที่หน้างานมาชมพื้นที่กันก่อนว่าชอบผืนไหนตรงไหนอนาคตข้างหน้านะครับ
ใช่ครับ
ทางของโครงการที่มีไว้เนี่ยอย่างทางด้านนู้นก็เป็นลูกรังแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ7 เมตรครับผม
7 เมตรนะครับแล้วก็จะแบ่ง
ฝั่งนี้ก็ลูกรัง9 เมตรครับแต่ว่าตอนนี้ ฤดูหน้าฝนครับผมเราเลยดูวันเวลานิดนึง
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะปูลูกรังลงลูกรังให้แน่นอนครับผม
ครับผมเรื่องการเดินทางมาก็สะดวกมากๆนะครับก็ห่างจาก
สะดวกครับผม
เอาว่าเมืองกรุงเทพของผมเนี่ย
ครับ
มันอยู่แค่รังสิตแค่นั้นเองนะฮะอยู่รังสิตนี่ขับรถออกมา 60 กิโล
อืม วิ่งตรงอย่างเดียวเลย
สบายมากดูสองข้างทางนะดูสองข้างทางดีๆข้างทางนี้เริ่มแออัดใช่ไหมแออัดตรงรังสิตนี่รถติด
ครับ ใช่
พอออกมาเข้าเกือบถึงนครนายกตรงโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยครับโอ้โหเริ่มบรรยากาศเริ่มดีข้างทางเป็นทุ่งนา
ครับ อืมใช่ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศในระยะทางเพียงประมาณสัก40กิโล
ใช่ครับผม
นะฮะยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณได้มีพื้นที่ในการใช้ชีวิตเชิงเกษตรอย่างนี้นะครับใครคนไหนสนใจที่ดินผืนนี้ที่ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก น้องกันครับติดต่อได้ไหนครับ
ติดต่อทีมงานเราได้เลยนะครับผม88ทีมนะครับผม
ยังไงขอฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่มองหาที่ดินเพื่อการเกษตร อย่างนี้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณน้องกันครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเหลือให้พี่สัก2-3 ผืนนะ
เฮ้ยได้พี่ได้
หมายถึงว่าผ้าขี้ริ้ว
มี
<laughs> เอายังไม่เลิกถ่ายไหมคุณ